โทเรียขึ้นมาเที่ยง <laughs> บางนี้ไปแล้วจะมีเนินหนึ่งเป็นจุดพักเป็นลาน เนินสุดท้ายก่อนจะขึ้นเนินพัน จะมองเห็นในพวกอาคารสิ่งปลูกสร้างละ
อ๋อ
บ้านของพวกตชด.เฝ้าชายแดน
เนินพันยาวกว่านี้เหรอ
เนินพันมันจะเป็นแอ่งลง
หรือว่า อืม
เป็นแอ่งแต่จะเป็นหินขรุขระหน่อย หินขรุขระขรุขระ เหมือนจะมาเจอไอ้ซาเล้งตรงนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ช่วยมันเข็นขึ้นไปโอ้โห
ขึ้นมา
ทุลักทุเล
คุณมาคนเดียวเหรอ
มันมาจากสตูล
อ๋อเออเห็นในช่อง YouTube อะอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้มุกอะไรอะ
ขนมใส่ไส้ มาจากสตูลเขาจะแบบมีกลุ่ม ไอ้เพจเขาพวกกลุ่มบ้าเดินทาง เขาจะโพสต์ลง ไอ้ story เขาว่าเขาจะเดินทางไปไหนไปไหน พอเขาจะลงว่ามีมาเขาก็จมวันนี้วันนี้ไอ้พวก ที่อยู่ในกลุ่มเขาก็ กะ มีแผนว่าจะมาประมาณนั้นก็มาปะกันพอดี 8-9 คนมาช่วยกันเข็นขึ้นมา
สวัสดีครับพี่ กินข้าวครับพี่
นี่ขึ้นเหรอครับ
ครับ
ครับ พักเหนื่อยก่อนไม่ไหว
อีกประมาณ2 เนินครับ
อ๋อ
ครับ สุดเนินนี้สุดเนินนี้ก็ไป จุดสุดท้าย เนินพัน
โอ้ย
ว่าก็ก้อนหินนั่นแหละยากสุดละ
อะไร
ไอ้ก้อนหินตรงไอ้นั่นมันทักเลย
อ๋อ อันนี้มันเป็นดินเนาะ
มันเป็นดิน ถามว่ามันชันมันก็ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ยากแบบไอ้ก้อนหิน ยากคนละแบบ ก้อนหินมันสุ่มเสี่ยง เหมือนกับว่าถ้ามัน เลือกลายมันดีแล้วท้องรถมันไปค้ำมันก็กิ่งแล้ว ท้องรถค้ำปึกล้อไม่โดนพื้นก็เคว้งลงแล้ว
อันนี้ถ้ามันสูงอีกนิดนะ ลุยสบายกว่านี้อีก
แต่ยางมันใหญ่ไงมันเลยปั่นง่ายไอ้คันนั้นน่ะล้อมันน้อย
เนาะ อืม มันไม่มีดอกยาง
ล้อมันน้อย แล้วพอเจอทางดินเนี่ย น้ำหนักก็ไม่ได้ไม่มีอะไรกดท้ายไว้ก็ฟรี ปัดปึ๊บ
อืม ไออาร์นี่มันลงอ่ะผมว่ามันหนักอะเนาะ มันเอาขาหยั่งไม่ได้เนาะ
R15 นะ รถมันหนัก
อันนี้ถ้าพื้นติดมันยังยกได้ไง
มันไม่ใช่รถที่จะมาขี่ทางแบบนี้ด้วย น้ำหนักรถมันก็ประมาณหนึ่งอะ
อืม
ไม่ใช่มันเอาขึ้นมาแต่ต้นเลยหรือเปล่าวะ
ผมว่าหรือว่าเอามาขึ้นมาที่ตรงไอ้สะพาน
หรือว่าขึ้น มาสุดแล้วก็ กลับไม่ได้หรือขี้เกียจจะเอาลงกลับแล้วเอารถมาขนลงไป น่าจะยากกว่าเพื่อนผาตัดก็ไม่ยากขนาดนี้ผาตัด
ผาตัดมันเป็นดินที่เป็นผาใช่ไหมเป็น
แบบนี้แหละ
ผาอ่อนๆอ่ะ
เป็นที่ดินเลนๆมันแหละ แต่มันไม่มีบึงไม่มีน้ำ ก็ไม่ได้เกินกันเท่าไหร่มันก็มีจุดยากแค่ มันก็มีจุดยากอยู่ 2-3 จุด จุดที่ยากอยู่ ส่วนมากมอไซค์ถ้าไม่ระวังจะแข้งแตก
นี่ถ้าเป็น
กระแทกแข็งเลือกลายผิดท้องไปกระแทกแข้งแตกไปต่อไม่ได้ละ แต่นี่ก็จะมียากตรงเนินหิน แล้วก็เนี่ย800เนี่ย ไอ้พวกน้ำเนื้ออะไรก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไร
เออ
เนินหินดาดแรก800แล้วก็ไปเนินพันเนินพันดูแล้วแต่ง่ายกว่านี้นะ เนินพันน่าจะง่ายกว่า
ไปได้หมดที่ไวอ่ะ
เอากินนี่ขนม เดี๋ยวมันจะเสีย
โหซัดข้าวเหนียวเนี่ยครึ่งห่อ
ทิ้งได้ธรรมชาติด้วยกัน ใบตรงใบตอง
พูดเงียบเลยเนาะ
มีขึ้นกี่คนแค่2 คันที่ขึ้นไปเมื่อกี้มั้ง
เออ ที่เราเจอ
ที่เหลือมีแต่คนลง
ใช่เขาได้ขึ้นมาดูหมอกตอนเช้าอ่ะ แล้วมันลงตอน เก้า เก้าโมง8 โมง9 โมง
ถ้าเป็นพวกนักท่องเที่ยวที่อยากมาดูหมอก
อืม
เขาจะเช่ารถทัวร์บิน
ใช่
ถ้ามานอนก็นอนข้างล่าง ไม่ขึ้นมากางเต็นท์ ก็มีบางคนขึ้นมากางเหมือนกัน
อืม
บางคนไม่อยากลำบากก็นอนรีสอร์ทข้างล่าง เช้ามืดขึ้นโฟร์วินขึ้นมา ดูทะเลหมอกแล้วก็กลับ
อืม
ลง
ก็แค่นั้นน่ะเนาะมันแค่ตรงทางนี่แหละ ระหว่างทางที่มานี่แหละ
ถ้าจะขึ้นมาดูมันก็
ถ้าขึ้นไปมันก็วิวมันก็
เหมือนวิว
คล้ายเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันภูเขา
เหมือน
อืม
ภูเขาทั่วไปแหละมองเห็น
เออแล้วบางกลุ่มเขามาทำไมวะ <laughs> มัน fulfill ของมันเหรอ แบบ มาแล้วแบบ ได้แรงบันดาลใจอย่างเงี้ย เนาะแบบกูตั้งเป้าหมายกูไปให้ถึงอะไรเงี้ย
เอามาลอง
ใช่ป่ะ
ของ เดี๋ยวเขาจะหลอก เชื่อพี่ กลับเถอะนี่มันแค่น้ำจิ้มครับ
ตัวเองเอาโฟวิวมา
ไม่รู้มันเองขึ้นมาถึงหรือเปล่าหรือมันกลับกลางทางก็ไม่รู้
เออ
สงสัยตัวมันเองก็กลับกลางทางเหมือนกันนะดูทรง
อยากออกกลับไปแล้วเจอมันไหมเนาะ จะได้คุยเสียงดังหน่อยเจอที่ร้านข้าวอะไรเงี้ย แม่งคนประเภทนี้ ถ้าดูแล้วมันก็ยากนะถ้าลุกขึ้นมาลายจริงๆมันก็เหมือนไม่มีอะไรอ่ะเนาะ
ก็เหมือนไอ้ตรงนั้นขึ้น
เออ
มาผิดลาย
เออก็แค่นั้น
พอจะไปต่อแล้วก็ มัน50-50อะถ้าพลาดแล้วสไลด์ลงก็คว่ำเลยนะ
ใช่ อืม
เพราะรถเราถ้าสไลด์ลงบังลมมันก็ขูดปึ๊กแล้วก็เสียทรงแล้วก็คว่ำอย่างเดียวแล้ว
อืม ใช่
แต่พวกวิบากมันไปได้
อืมมันเกาะ <laughs> มันสไลด์แต่ว่ามัน
มันสไลด์ปื๊ด ลงแล้วขามันก็ยังก็ไปต่อ สไลด์ลง มันไม่เอาขาค้ำก็ได้เพียงแต่มันทรงรถให้ได้แล้วก็บิดคันเร่งต่อล้อหน้ามันก็ตะกายต่อไปอีก
อืม
มันก็ไปได้ อันนี้ลงไปก็ฟรี
นอน
แปะลงเลยอะคว่ำเลย
<laughs> นอน นอนแป๊บ ไปเอายัง
โอ้ชุ่มหมดเลยผ้า
ดีแล้วที่ซื้อสปอนเซอร์ <laughs> ที่กินสปอนเซอร์
ซับเหนียวไว้ซับชุ่มเลย
มาใส่ได้ เอาทิ้งข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
ทิ้งได้แต่พวกใบตองเนี่ย